ยากครับ
ใช่เนื้อจระเข้จ้า จระเข้ย่างบาร์บีคิวจระเข้นะจ๊ะ อยู่มทสจ้า เนี่ยหน้าตาพ่อค้าจำไว้เลยเดินมาร้านนี้เลยปุ๊บหล่อๆเนี่ยค่ะ <laughs> ไม้
จระเข้ไหมครับ
ไม้เท่าไหร่คะ
สิบสองบาทครับผม
ไม้ละสิบสองบาทไม่แพงเลยจ้าเนื้อจระเข้ นี่หลักฐานนะจ๊ะหัวหัว นี่เนี่ย ทั้งตัวมีแต่กลิ่นจระเข้แล้ว
มีแต่กลิ่นจระเข้ครับ
ขายดีมากขนาดกลางวันนะคะงานมีตั้งแต่สิบโมง เป็นต้นไปนะคะกลางคืนก็มีดนตรีด้วยใครสนใจก็มาได้นะคะที่มทสจ้า
ต่อกันด้วยของดองเลยจ้า แซ่บๆค่ะ ใครชอบความแซ่บมาทางนี้เลยนะจ๊ะ ร้านนี้แซ่บทุกเมนูจริงๆเลย
การโปรโมทให้หน่อยนะ
ได
ค่ะ
้
หน่วยอร่อยสะอาดถูกหลัก
ปกติขายที่ไหนมั่งหรือออกงานอย่างเดียวคะ
เอางานอย่างเดียวค่ะเพิ่งมาจากงานที่กระเจ้าสุพรรณ
อ๋อ
ร้านพี่เขาก็มาจากสุพรรณนะคะ แซ่บทุกเมนูจริงๆค่ะ ชิมแล้วนะคะ ใครที่เป็นสายเปรี้ยวนะคะ เชิญได้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะ แซ่บมาก น้ำจิ้มนะคะ พอดีค่ะ ไม่หวานจัดนะคะ แล้วก็ไม่เค็มจัดเนาะ เรียกได้ว่าลงตัวมากๆนะคะ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนพี่แกนะคะ ถ่ายไปก็กลืนน้ำลายไปนะคะ กลิ่นหอมเย้ายวนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับของดองคนที่ชอบนะคะ ก็จะมีอาการประมาณนี้นะคะ ที่ชอบกินของเปรี้ยวของหมักของดองนะคะ
เอาเนี้ยค่ะ แบบไม่ได้อะไรเลย ขาย เมื่อวานยอด
บารมีผลไม้ไทย
วันแรก happy วันต่อไป happy happy ตลอด
แล้วที่นี่โอเคไหมคะ
ค่ะ
ที่นี่โอเคไหมคะพี่
โอเคค่ะเหมาะสมกับราคาราคาค่าล็อกอะนะคะยอดโอเค
อืม อืม
ค่าที่วันละพันสี่
อ๋อ
ค่าปุ๋งค่าไฟประมาณพันห้าพันหกอ่าสำหรับเฉพาะค่าที่นะ อ่าแต่ยอดหมื่นกว่าบาทโอเคแล้ว
แล้วเวทีคอนเสิร์ตเขาอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ข้างหลังได้ยินอยู่แวบๆนะตอนกลางคืน
อ๋อค่ะ
แต่ที่พักที่ที่นอนลำบากฝนตกแฉะแล้วที่นอน
นอนกันที่นี่เลยใช่ไหมคะ
คุณไปหาที่พักอยู่ก็หมดตังค์ไปเจ็ดร้อยเหมือนกัน
<laughs>
สองห้อง
นึกว่านอนอยู่นี่เลย
แต่คืนนี้ก็นอนเนี่ยคืนนี้ต้องต้องประหยัดแล้วคืนนี้เจ็ดร้อยไม่ไหวแล้วเจ็ดพัน
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
อ่า
บารมีเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะเจยุเจยุ
น่ารักมากไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ต่างประเทศบินมากินในส่วนของกะเพราหมูสับของเจ๊ที่โดยตรงนะครับนะกับ
อืม หอมมาก อยู่ตรงนี้
อันเมื่อกี้จะเป็นนรกกุ้งกรอบค่ะ
ข้าวกรอบนะที่สดนะครับนะมีในส่วนของ
อ่านี่อีก
แซลมอนย่างนะครับหอมๆนะครับนะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยนะครับใครอยากทานในด้านของแซลมอนย่างแซลมอนทอดนะครับแผ่นทองแซลมอนทอดนะมันจะกรอบๆนุ่มๆนะครับนะใครอยากทานในส่วนของแซลมอน
ชิมให้ครบก่อนแล้วตัวค่อยตัดสินใจซื้อ
อันนี้จะเป็นปลาสลัด
ย่างก็อร่อยอร่อยนะครับนะแวะเข้ามานะครับนะเขาบอกกินแซลมอนแล้วดีต่อสมองนะครับสามารถจะช่วยลดน้ำหนักนะครับนะน้ำมันดีในส่วนของแซลมอนดีเยอะนะครับก็เชิญเข้าไปนะครับในด้านของแซลมอนทอดแซลมอนย่างนะครับนะใครอยากทาน
เชิญนะคะ
หอยทอดก็มีนอนเอาหมูหอยทอดนะครับนะแป้งกรอบนอกนุ่มในมีไข่ปลาหมึกทอดนะครับกับน้ำซุปเก่านะครับก็แวะเข้ามานะครับ
หอมมากๆหอมแมงดา
นี่นรกกุ้ง
ของอร่อยต่างๆนะครับนะยังมีเวลาอยู่ด้วย
นี่ธัญพืชเป็นเจ
อ๋ออันนั้นเจเหรอคะ
กันนะครับนะเดี๋ยวจะพากันนะครับนะและที่สำคัญนะ
ค่ะนี่เจ
อ๋อ
ครับประชาสัมพันธ์ในส่วนของกิจกรรมนะครับกับ
เจบริ
และนี่ก็คือชื่อ
คืนคอนเสิร์ตนะ
มี
ร้าน
ครับก็
ออนไลน์
นะคะการัน
ยังมี
ด้วยไหมคะ
ตีความอร่อย
มีค่ะ
นะครับยัง
ด้วยครัว
ออนไลน์
มีอยู่กันนะครับ
คุณต๋อยค่ะ
บาร์โค้ดข้างกระปุก
ทุกวันนะ
ใคร
อะค่ะ
ครับนะ
ที่
อ๋อที่บาร์โค้ดเลย
ตลอดจนจบงานเลย
อยากจะชิม
ใช่ไหมคะ
ทีเดียวนะครับโอ้มีศิลปินหลากหลายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโตโน่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
น้ำพริกนะคะก็ไปได้นะคะที่งาน เทศกาลอาหารนะคะที่มทสค่ะ
คุณลูกนิดนะครับนะรวมไปถึงในส่วนของศิลปินอีก
หรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
มากมายนะครับนะ ที่จะมาให้ความสนุกนะครับ
เอฟซีแฟนคลับนะคะปักหมุดไปได้เลยนะคะ
ในด้านของน้ำมะนาวปั่นนะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนะในด้านของแตงโมปั่นหอมๆนะครับอร่อยอร่อยก็เชิญเข้ามานะครับในส่วนของร้านละเมอปัง
สำหรับงานนี้นะคะมีแต่ของอร่อยๆทั้งงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหอยทอดผัดไทยหรือว่าอื่นๆนะคะ เยอะแยะมากมาย
ใครอยากจะทานในด้านของเบอร์มือถือก็กดเข้าไปดูนะครับก็มีสถานีที่ละสิบสองบาท
ลองไปเดินกันนะคะ กลางคืนนะคะจะมีดนตรีค่ะ
เชิญค่ะ รับอะไรดูก่อนได้ค่ะ
ฝากร้านได้เลยค่ะ
อ่าร้านเป็นร้านโรตีมาเลชาชักปัตตานีนะคะจำหน่ายโรตีของมาเลค่ะเรียกว่าโรตีทิชชู่
โรตีนานค่ะโรตีแป้งอบนุ่มละมุนค่ะ
มีแบบนุ่มเป็นโรตีนานค่ะใช้วิธีอบนะคะ
โรตีทิชชู่โรตีกรอบมาเลยทาเนยราดนมไม่มีน้ำตาล
มีเคบับเป็นไก่เป็นเนื้อค่ะเป็นทูน่านะคะตามป้ายนี้ค่ะขายราคาไม่แพงแป้งเราอบมาใหม่ค่ะแป้งจะนุ่มละมุนต่างจากที่อื่นนะคะไก่เนื้ออย่างดีค่ะเข้าเครื่องแล้วราคาไม่แพงนะคะไก่เน้นๆเลยค่ะห้าสิบมีเนื้อแล้วก็มีทูน่าด้วยนะจ๊ะ และที่ร้านเด็ดสุดคือชาชักของปัตตานีค่ะเป็นชาใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขายแก้วละยี่สิบห้า
ลองค่ะ เอาไปไหนละ
สามสิบสี่สิบลองแก้วไหนดีคะ
ลองลองลอง
เอาแก้วเล็กพอไหมยี่สิบห้าบาท
เอาแก้วเล็กพอค่ะเพราะว่ามี
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไอ้นี่อยู่แล้วแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะลองก็ดีใจแล้วค่ะ
ได้โรตีไปลองชิมแล้วหนึ่ง
จ้า
ไม่ใช้น้ำมันใช้แค่เนยใช่ไหมคะ
ทาเนยราดนมค่ะ
อ๋อ
ทอดไม่ใช้น้ำมันแต่ทาเนยราดนมทั้งแผ่น
แบบว่าโรตีอะเขาจะมีหลายสูตรมากค่ะอันนี้เป็นของมาเลเซีย
สูตรมาเลเซียยังไม่เคยกินเลยค่ะ
ค่ะต้องลองนะคะ
ปกติขายที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ออกงานอย่างเดียวค่ะตอนนี้อีกร้านหนึ่งอยู่หลังอ่าอยู่ที่บางเขน
ออกงานอย่างเดียว อ๋อร้านอยู่บางเขน
พี่เคบับหนูก็เด็ดมากนะ ถ้าพี่ซื้อทุกอย่างเดี๋ยวจะทานไม่ไหว วันหลังมาแวะทานเคบับหนู แต่เอาไว้ได้นะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้สามวัน
เดี๋ยวมาอีกค่ะ
เวลา
เพราะว่าลูกเรียนอยู่ที่นี่
ค่ะพี่ ค่ะได้ค่ะพี่ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอฝากร้านด้วยค่ะ
เอาอีกครั้งค่ะ ร้าน
ขอบพระคุณมากนะคะ ร้านโรตีมาเลค่ะ ชาชักปัตตานีฝากร้านด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ